ปัญหาของตาออยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือว่าออยเคยทำตามาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ชั้นตาเนี่ยมันตกมาเรื่อยๆนะคะ ตามอายุของเราเนาะทำให้ชั้นตาเราแคบขึ้น ความยากก็คือผู้หญิงอย่างเรานะคะ จะมาแต่งหน้าทีก็ต้องโอ๊ยมาตั้งติดสติกเกอร์ตานะคะ ลอกออกก็เจ็บค่ะแถมยังเปลืองค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะคะ ออยเลยตัดสินใจทำตากับที่ Amethyst คุณหมอทำตาให้ดูหวานขึ้นนะคะ ตาหางหงส์เป็นเทคนิคของคุณหมอโดยเฉพาะเลยนะคะทำให้ตาเราโตดูหวานแล้วก็ชั้นตาเนี่ยชัดขึ้น ติดขนตาง่ายขึ้น แต่งหน้าง่ายขึ้น การใช้ชีวิตของเราก็ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าวันไหนไม่แต่งหน้าเลยเนี่ย ดัดขนตานิดเดียวก็จะทำให้หน้าเรารู้สึกหวานขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบออย ชั้นตาแคบมีไขมันที่ตานะคะ หรือว่าตาตกนะคะ ตามอายุของเราเนี่ย ก็สามารถมาทำตาได้ที่ Amethyst นะคะ